เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวเพ็ญศรีประกอบสุข ดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนรายวิชาปฐมวัย ระดับชั้นประถมวัย ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขอด สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยดิฉันได้เสนอขอมีวิทยาฐานะตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้การศึกษาปฐมวัย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการปรับประยุกต์การจัดกิจกรรม การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยนั้น ดิฉันได้พบว่าเด็กส่วนใหญ่มีปัญหาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมือ และเนื่องจากเด็กในระดับชั้นประถมวัยส่วนใหญ่ยังไม่สามารถใช้มือได้อย่างคล่องแคล่ว ไม่มีทักษะในการใช้มือและสายตาที่ให้สัมพันธ์กัน กล้ามเนื้อมือมัดเล็กยังไม่แข็งแรง ตลอดจนกล้ามเนื้อมือของเด็กในการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่คล่องตัวเท่าที่ควร เช่น การใส่รองเท้า การจับช้อนรับประทานอาหาร การพับที่นอน การถอดหรือใส่กางเกงหลังจากการเข้าห้องน้ำเป็นต้น จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น เด็กปฐมวัยจึงควรได้รับการเอาใจใส่ และการส่งเสริมพัฒนาการการใช้กล้ามเนื้อมือ ดิฉันจึงหาวิธีที่จะช่วยแก้ปัญหา ดิฉันจึงทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย การประยุกต์ในการจัดกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือ เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมือ ให้มีการประสานสัมพันธ์กับตาของเด็กให้ดีขึ้น วิธีการดำเนินงานนะคะ ดิฉันได้ศึกษากิจกรรมศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัยที่เหมาะสมกับเด็ก และดำเนินการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ตามตารางการจัดกิจกรรมประจำวัน โดยมีกิจกรรมดังนี้ มีการระบายสี มีการพิมพ์ภาพ มีการขีดเขียน มีการฉีกปะกระดาษ มีการปั้นดินน้ำมัน และมีการร้อย โดยแต่ละวันดิฉันจะเลือกให้เด็กทำกิจกรรมวันละ 1-2 กิจกรรม และหลังจากการที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนั้น ดิฉันก็ได้มีการทำการประเมิน การทำกิจกรรมและผลงานของเด็กค่ะ หลังจากดำเนินกิจกรรมการประยุกต์ใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แล้ว เพื่อส่งเสริมทักษะใช้กล้ามเนื้อมือเด็กสำหรับเด็กปฐมวัยแล้วนั้น ดิฉันพบว่า 4 เดือนหลังจากการที่เด็กได้รับการจัดกิจกรรม มีเด็กจำนวน 10 คน จากเด็กจำนวนทั้งหมด 12 คน สามารถมีทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือที่คล่องตัวมากขึ้น จากเดิมเด็กที่ใส่รองเท้าเองไม่ได้ ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองโดยการใส่รองเท้าได้ และเด็กที่ใส่กางเกงเอง หลังจากทำกิจกรรมเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้ก็สามารถใส่กางเกงเองได้ หรือการรับประทานอาหารของเด็ก เด็กก็สามารถที่จะจับช้อนตักเข้าปากเองได้โดยที่ครูไม่ต้องช่วยเหลือ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่สำคัญของการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ให้กับเด็กปฐมวัย เด็กสามารถมีสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะที่มีการใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นตัวนำ เช่น กิจกรรมร้อยดอกรัก กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน กิจกรรมระบายสี กิจกรรมฉีกปะ กิจกรรมเหล่านี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่อยู่กับตัวเองนั่นเองค่ะ ในท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยาฐานะทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาร่วมรับฟังคลิปแรงบันดาลใจของดิฉัน ขอบพระคุณมากค่ะ